ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ สืบๆกันมา ยาม เช้า นะยามที่ เราพิจารณา สิ่งที่เป็นจริงของชีวิตกัน ยามเย็น ยามค่ำ เราก็พิจารณาชีวิตกัน ทั้งหมดทั้งปวงทั้งยามเช้ายามเย็น ถ้าเรามีโอกาสได้น้อม ชีวิต ยามเช้าหมายถึงการตื่น การเกิด และการที่เตรียมตัวที่จะใช้ชีวิต นะทั้งวัน หรือทั้งชีวิต แต่ยามเย็นยามค่ำนั้นหมายถึงชีวิตจะต้องหยุดจะต้องพัก และจะต้องหมดไป สิ่งที่เราได้น้อมธรรมชาติ ยามเช้า ยามเย็นนั้น เราก็ได้น้อมช่วงการเคลื่อนไหวตอนกลางวัน ก็เท่ากับเราหยิบพระธรรมเข้ามาน้อมพิจารณาไปด้วย การที่เราต้องน้อมพระธรรมมาพิจารณานั้น หมายถึงชีวิต พวกเราทั้งหลายที่เกิดมา หลากหลายทั่วโลก ก็จะมีชีวิต ที่จุดเริ่มต้นเดียวกัน แล้วก็ไปถึงบั้นปลายชีวิตก็จบเหมือนกัน แต่ความแตกต่าง ที่เราจะต้องหยิบ แนวทางของพระธรรมคำสอนนั้น นำมาอธิบายนำมาปลุกใจของเรา ให้เข้าใจความเป็นจริงกันตามพระธรรมคำสอน เพราะนั้นถ้าเรามีโอกาสได้น้อม วิถีชีวิตของเรา ของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นครูเป็นอาจารย์ให้เรา ได้น้อม ได้ดูก็คือสิ่งที่ ใช้ชีวิตท่ามกลาง จนกระทั่งหมดเวลาช่วงท่ามกลางชีวิต ไปถึงบั้นปลายชีวิตนะก็จะต้องกลับบ้านหรือหมดเวลาการใช้ชีวิต จะเป็นผลของความ เอ่อ เข้าทางหรือออกนอกเส้นทาง ให้เราสังเกตดูนะว่า ตามที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือปู่ย่าตายายของเรา ที่ท่านใช้ชีวิตล่วงหน้าเรามานะเราก็น้อมดูหลายชีวิตนะรุ่นต่อรุ่น หลายรุ่น ก็เป็นเช่นเดียวกัน พอถึงสูงวัยหรือยามเจ็บไข้ไม่สบาย นะจะเห็นว่า บางชีวิต ก็ห้อมล้อมไปด้วย กัลยาณมิตร บางชีวิต ก็แห้งแล้งไปด้วย กัลยาณมิตร นะก็เดียวดายตามลำพัง รอคอยลูกหลานรอคอยสังคม ต่างๆนะที่จะมาอุดหนุนดูแล หรือมาให้กำลังใจกัน ให้เราสังเกต ชีวิตที่เจริญและก็มีความสมหวังในชีวิต ในเรื่อง นะเขาเรียกมีสติมีปัญญามีกัลยาณมิตรนั้น จะต้องระลึกเสมอเรื่อง พื้นฐานของความ ใจเขาใจเรา นะทำประโยชน์ให้เกิดตนเกิดประโยชน์ท่าน พร้อมทั้งมีการพัฒนาใจ นะยอมรับกับชีวิต นะสิ่งที่จะต้องมีต้องเป็นนั้น พวกเราทั้งหลายจะหลงไปในกระแสโลก คาดว่าถ้าเรามี ปัจจัยสี่นะเราสามารถ นะที่จะทำให้ชีวิตบั้นปลายของเรา ไม่ลำบาก แต่ความจริง ความลำบากนั้น นะทุกคนต้องเจอกันในเรื่องภายนอกก็คือความเจ็บความป่วย ความขาดแคลน การความขาดตกบกพร่อง ภายนอกย่อมมีขึ้นย่อมเป็นไป แต่ถึงจะไม่เป็นไปภายนอก แต่สิ่งที่ จะเสมอเหมือนกันก็ตอนเวทนาเกิดขึ้นทางกาย ที่จะล้มจะตาย กำลังใจของเรา จะหาที่ยึดเหนี่ยว ได้หรือไม่ ถ้าเรามีการฝึกฝนไว้ตามแนวทางพระธรรมคำสอน สิ่งที่เราจะได้ยินสืบทอดกันมานานๆนั้น ก็หมายถึงเราจะได้ยินคำว่าภาวนา นะภาวนาตอนที่เราเจ็บป่วย หรือก่อนที่เราจะล้มหายตายจากไป หรือ อีกส่วนหนึ่งนั้น ก็เจริญสติปัฏฐาน โดยการระลึก ในการพิจารณากาย ว่าร่างกายไม่เที่ยง นั่นหมายถึงสองทางที่จะสร้างกำลังใจ แต่ที่เราเคยได้ยินกันมากกว่าก็มี บางท่านก็จะแนะนำให้ระลึกในบุญในกุศล ที่ได้สั่งสมกันมา ในการที่เราจะไปคิดหรือจะไประลึก จากสิ่งที่คุ้นเคย นะในเรื่อง กระแสโลก ก็คงจะไม่ได้นะ การที่เราลึกในกระแสโลก นะทางเดียวมาตลอด เราไม่ได้เคยฝึกสติระลึกหรือฝึกภาวนามา ไม่ใช่ของง่ายทีเดียว นะที่ เราจะใช้ความนึกคิดของเรา ว่าเราสามารถที่จะเป็นนักคิด นะและก็ทันเหตุการณ์ ของ การที่เรามีความเข้าใจ แต่เราไม่สามารถสร้างความเพียรของเราให้เข้าใจพื้นฐานของการสร้างคุณงามความดี เพื่อจะเป็นกำลังในการที่ให้ใจของเรา นะมีแนวทางของความตั้งมั่น สิ่งสำคัญที่เราได้ได้น้อมดูเหตุการณ์ที่ผ่านมา เราจะน้อมสิ่งที่เป็นความกตัญญู ความกตัญญูต่างๆเป็นเรื่องแสดงออก ของการที่คิดดีทำดีแล้วก็มีความสามัคคี และอ่อนน้อมถ่อมตนนะระลึกถึงคุณของ บรรพบุรุษก็ดีหรือผู้ที่มี คุณกับเราทั้งหลายก็ดี นะถ้าหากเรามีการน้อมมีการฝึกอบรมตน ถึงสภาพการสร้างคุณงามความดีแล้ว นะสิ่งต่างๆที่เราใช้ชีวิตก็จะสามารถ ให้เรามีความเจริญ และสามารถที่จะเข้าถึง ในกระแสแห่งพระธรรมคำสอน นะอีกด้วย ก็จะไม่หลงทางนะ ไม่หลงทาง เมื่อเราไม่หลงทางก็เป็นเรื่อง เป็นผู้ที่มีโชคมีความสำเร็จของชีวิต นะพอถึงบั้นปลายเนี่ย ยามเจ็บยามป่วยบั้นปลายชีวิต ถ้าเราสังเกตดูถ้าเราใจของเรานิ่งมั่น แล้วก็อยู่ในอาการที่เราภาวนาเป็น หรืออาการที่เราเจริญสติปัฏฐานเป็น นะหรือส่วนที่เรา ยึดโลกยึดกระแสแห่งความสุขความดี ก็ในเรื่องยึดสิ่งที่เราได้สร้างความดี ตอบแทน หรือทำความดีทั้งชีวิต แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นถ้าเราเข้าใจ พระธรรมคำสอนและสามารถที่จะพัฒนาตน ให้เข้าถึงพระธรรมคำสอน ที่ยึดเหนี่ยวพระธรรมคำสอนนั้นปรารถนาจะให้จิตใจของเรามีที่พึ่ง เข้าถึงความปล่อยวางแท้ๆนะก็ต้องมีสติแยกแยะถึงกายใจถึงหน้าที่ ที่เราใช้ชีวิตประจำวัน ในยามที่เรา ตื่นนอน ยามที่เราประสบปัญหาชีวิตท่ามกลางก็คือกลางวัน นะที่เรา จะต้อง ขนขวายประกอบสัมมาชีพ ระลึกถึงคุณประโยชน์ที่เรามีหน้าที่ ระลึกถึงสิ่งที่เป็นครูบาอาจารย์นั่นหมายถึงเรา มีสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นด้วยความกตัญญู ด้วยมีศีลธรรมประจำใจ การที่ ต้องอ้างถึงศีลธรรมประจำใจ ก็ต้องมีการฝึกฝน แต่เราไม่ฝึกฝนเราจะใช้กระแสโลกไปหลอกลวงเรา ว่าเรานั้นมีความสำเร็จในกระแสโลก และเราจะมีที่พึ่งของเรา จากที่เราสร้าง กระแสโลกไว้ แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วหลากหลายชีวิต ที่เราได้เห็นแล้วก็ผ่านมาผ่านไป นะถ้าถ้าไม่มีกระแสธรรมครองใจก็จะเป็นเรื่องยึดกระแสโลก ในที่สุดก็จะมีแต่ความล้มเหลวของชีวิต ไม่ได้มีความ เป็นตำนานชีวิตกัน ถึงที่ต้องยึดมั่นถือมั่นเป็นพื้นฐานเบื้องต้น นะแต่พอถึงบั้นปลาย หมายถึงคลายการยึดมั่นถือมั่นเข้าสู่การพิจารณาธรรม ตามความเป็นจริงกันจึงจะสามารถ นะให้เรา ไม่หลง ถ้าเรา น้อมชีวิตจริงๆแล้ว การที่เราอยู่ในวัฏฏะสงสารนั้น ก็เป็นเรื่องเกิดมาทำหน้าที่ และเมื่อเราทำหน้าที่นั้น เราจะหลงไปในกระแสโลก ที่เราทำหน้าที่หรือไม่ นะตามประสบการณ์ชีวิตพวกเราทั้งหลายที่ เรียนรู้ชีวิตและก็ใช้ชีวิตร่วมกัน นะหลากหลายทีเดียว ตั้งแต่หมู่ญาติไปถึงหมู่กัลยาณมิตร แล้วก็มีกัลยาณมิตรใหม่ๆ นะมากมายเปลี่ยนจากรุ่นใหญ่รุ่นกลาง มาสู่รุ่นเล็กสู่ลูกสู่หลาน นั่นหมายถึงวงจรชีวิต เราจะเห็นว่าถ้าเราเดินไปถึงชีวิตบั้นปลายของเรา เราจะได้รับความสำเร็จ ทางใจหรือไม่ นะถ้าเรา กล่าวอ้างว่าเราสำเร็จในกระแสโลก แต่ทางใจเราเป็นผู้ที่พ่ายแพ้ ไม่สำเร็จก็คือใจไม่มีความมุ่งมั่น ที่จะเรียนรู้เรื่อง นะเมตตาหรือเรียนรู้เรื่องอุเบกขา ถ้าเราไม่สามารถ นำใจหรือเรียนรู้ทาง ใจของเราให้ถึงหรือมีความสำเร็จนั้น เราจะเรียนรู้เรื่องการปล่อยวางได้อย่างไร เพราะนั้นวัตถุปัจจัยภายนอกหรือหน้าที่ภายนอกของเรา จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นถือมั่นเป็นเบื้องต้น ก็คือยึดมั่นในคุณประโยชน์ ในสิ่งที่เรามีศีลธรรมกัน ถ้าเรายึดมั่นในศีลธรรมแล้ว เติมความขยันหมั่นเพียร มีระเบียบวินัยใส่ใจเขาใส่ใจเรา อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้ เราจะใช้หน้าที่อย่างนี้ในกระแสโลก นะอย่างพอสมควร และสามารถให้มีความเจริญ อย่างแท้จริง และก็สามารถทำให้เรา ศึกษาเรื่อง สัจธรรมในพระธรรมคำสอน เรื่องศีลนั้นดีอย่างไร การให้ดีอย่างไร เอาเป็นว่าถ้าการให้ ก็เริ่มจากการ เอื้อเฟื้อ เริ่มจากการตอบแทน นะเริ่มจากการสละ ฝึกการสละนะเป็นเบื้องต้น และการสละนั้นก็ต้องฝึกของที่เรา นะพอใช้พอมี แบ่งปัน และสิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นเพิ่มขึ้นก็คือเรื่องใจเขาเรื่องใจเขาใจเรา ก็ในเรื่องศีล ถ้าเราองค์ประกอบเนี่ยถ้าเรายึดแนวทางการให้ แนวทางการรักษาศีล นะเราจะเห็นว่าสิ่งที่เรากล้า ที่จะใช้ชีวิต ด้วยความสง่างาม ก็เป็นเรื่อง ใจคิดจะให้ และเข้าถึงการให้ของเรา นะถ้าเราจิตใจของเรา รู้จักวาระของการใช้ชีวิต เราจะไม่หลงไปใน กระแสโลกทางเดียว เราจะใช้ชีวิตคู่กันระหว่างมีชีวิต ได้เกิดมาใช้ชีวิตแล้ว แล้วก็ทำหน้าที่ของเรา ในท่ามกลางระลึกระวัง นะดูแลปู่ย่าตายายของเรา นะดูแลสังคมรอบข้างของเรา แล้วก็น้อมเสมอว่า หน้าที่ของพวกเรานั้นแตกต่างกันในกระแสโลก แต่สิ่งที่เป็นหน้าที่ทางใจ เป็นทางเดียวกันก็คือเรื่อง ทานศีลสมาธิปัญญาพร้อมทั้ง มีการฝึกอบรมตัวเอง นะเพื่อจะให้ มีที่ยึดเหนี่ยวและมีความสำเร็จ ทางใจของเรา นะเพราะฉะนั้นพวกเรา ที่ ศึกษาเรื่องธรรมชาตินะเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิดหรือศึกษาเรื่องหน้าที่ ยามตื่นนอน ยามกลางวัน นะเราใช้หน้าที่ทางวาจาทางตาทาง หูทางการเคลื่อนไหวของเรา ประสงค์โลก ทางเดียวหรือจะประสงค์ทั้ง กัลยาณมิตรของเราเพื่อจะสืบลูกหลานของเราให้ เป็นคนดีแล้วก็สามารถแก้ไข สิ่งที่ขาดตกบกพร่อง ต่างๆนะเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เรา จะต้องมาพูดจากันในเรื่องความหลงทางของชีวิต นะถ้าเราหลงทางชีวิต นั่นหมายถึงเรา อาจจะเสียเวลาได้ นะ นั้นเสียเวลาอย่างยิ่งถ้าถ้าเราไม่เข้าใจนะ ถ้าเรา เรียนรู้สัจธรรม ในความไม่หลงหรือความหลง นั่นหมายถึงเรามีเหตุ นะสั่งสมไปด้วยพฤติกรรมของเรา ถ้าเราปลูกฝัง ชีวิตของเราทางโลก เราก็ยึดทางโลกไว้จนกระทั่งหมดเวลา เราก็หมดโอกาสเหมือนกันที่จะใช้ชีวิต นะคู่กันระหว่างการพัฒนาใจ จะเห็นว่าเราจะเดินทางไปสู่การพัฒนาโลก ความล้มเหลวเราก็ได้เห็นกันมากมาย พอสูงวัยมีปัจจัยสี่ภายนอก แต่พบกับความเดียวดายของชีวิต อ้างว้างขาดแคลน นะอยู่ในสังคม ที่หมดเวลาของการที่แสดงตัวตนของเรา นะถ้าเราขาดที่พึ่ง ไม่มีศูนย์กลางใจ การเรียนรู้การพัฒนาใจ เราอาจจะเจอแต่ความเศร้าหมองในตู้ในห้องสี่เหลี่ยม โดยที่มีใครไม่ทราบไม่รู้จักมาเฝ้ามาดูแล บางทีก็มาประทุษร้ายเราอีกด้วย นั่นหมายถึงชีวิตทั้งหลายที่ นะอาจจะไม่ได้มีการเตรียมกายเตรียมใจ หรือจะเตรียมกายเตรียมใจแต่เราก็ไม่มี วาระบทบาท ที่จะทำหน้าที่ เสียแล้ว นะแต่ถ้าหากว่าเรามีการฝึกมีการกระทำ มีการเรียนรู้นะใจเขาใจเรา นะสืบทอด นะ จิตสำนึกกัน ก็จะทำให้เราเป็นผู้ให้ จากการเป็นผู้ให้เนี่ยเป็นเหตุทำให้ นะชีวิตมีความเบิกบานกล้าหาญ นะไม่ได้ นะรู้สึกท้อแท้ประการใด นะผู้ให้ย่อมเป็นผู้กล้านะ ผู้ที่มี ยึดมั่นใจเขาใจเรา ก็เป็นผู้กล้า นะแต่มีการระลึกระวัง ว่าสิ่งที่ควรไม่ควรในสิ่งที่ รักษาศีล แต่เมื่อเรามีความตั้งมั่นยิ่งขึ้นเราจะต้องมีการเจริญพิจารณาธรรม โดยการฝึกสติบ้างโดยการภาวนาบ้าง นะโดยการพิจารณาธรรมต่างๆบ้าง นะก็จะเป็น สาเหตุที่นำพาให้เรา ไม่หลงไปในกระแสโลกอีกด้วย แต่เราก็อยู่กับโลกกันนะก็จำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องประกอบสัมมาชีพ ประกอบการเลี้ยงชีพโดยชอบแล้วก็มี หน้าที่ในสังคมก็คือเคารพกฎหมาย นะสิ่งที่เราพัฒนาใจ ก็เป็นเรื่องภายในซึ่งเรามีความยั้งคิด มีสติเห็นจิตเป็นทุกข์มีสติเห็นกายไม่เที่ยง นะถ้าเราน้อมอย่างนี้ เราก็ไม่หลง นะเราจะไม่หลง และเมื่อไม่หลงแล้ว เมื่อถึงกาลเวลาของการใช้ชีวิตหรือตะวันตกดินหรือยามเย็นนั้น เราจะเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เบิกบานถึงแม้ว่าร่างกาย จะเสื่อมถอยหมดไป ใจก็เบิกบาน นะพร้อม ที่จะหมดเวลาของชีวิตของเรา นะด้วยการพิจารณาธรรม ในความจริงก็คือความไม่เที่ยงต่างๆนะเพราะฉะนั้นพวกเราที่มีโอกาส เรียนรู้ตักเตือนตัวเราเองกัน ก็สิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอน นะตามตำนาน ตามประสบการณ์ชีวิต เราก็มีโอกาสน้อมสัจธรรมมาตักเตือนเรา อยู่สม่ำเสมอ เมื่อเราตักเตือนเราก็ทำหน้าที่การให้ และถึงเวลาเราไม่สามารถจะเคลื่อนไหวการให้ เราก็หยุดการเคลื่อนไหวการให้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว ในเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ใช้ชีวิต จะหลงกันหรือไม่ในกระแสโลก หรือว่าจะไม่หลงก็คือมีจุดยึดเหนี่ยวแล้วมีการปฏิบัติ ไปสู่การ เรียนรู้เรื่องพระธรรมคำสอน นะแล้วก็เข้าถึงการ ปล่อยวางหรือวางใจ นะนั่นเองนะ ก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงมอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรี สวัสดีครับ